สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พ่อพี่พ่อน้องอีกนี่เนาะนะครับ มาเบิ่งกล่องปุ๋ยหมักจากใบซ้ำสานะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่ หมักระหว่างใบซ้ำสากับมูลไก่ไข่กับขี้ไก่แกบนั่นเองพี่น้องนะครับ ที่ขวัญใจชาวทุ่งมีนะครับ แล้วก็บ่มีพ่อดอหนึ่งหรือบ่มีจุลินทรีย์อื่นใส่เลยนะครับกับปล่อยเขาหมักเขาย่อยไปเรื่อยๆ ก็อาศัยจุลินทรีย์ในมูลสัตว์นั่นแหละครับพี่น้องเป็นตัวย่อยนะครับ ไนโตรเจนก็บ่มีใส่หมายถึงว่ายูเรียก็บ่ได้ใส่นะครับพี่น้องปล่อยให้มันย่อยของมันเองนะครับ จริงๆไอ้ใบซ้ำสาเนี่ย <coughs> หรือใบก้ามปูเนี่ยเขามีปริมาณไนโตรเจนประมาณ 2.4%นะครับพี่น้องก็ พอจะให้เป็นพลังงานของจุลินทรีย์ย่อยได้อยู่นะครับ เมื่อหมักไปประมาณได้เดือนเศษๆนะครับ การย่อยการหยังกะ เกือบ 70%แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ พี่น้องขวัญใจชาวทุ่งจะเอาตัวนี้มาบัดนี้ เอาจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับนี่จุลินทรีย์ที่ขวัญใจชาวทุ่งหมักต้นกล้วยนี่นะครับ พี่น้อง นะครับหมักต้นหยวกกล้วยกับกากน้ำตาลนี่นะครับ มาหด ลงในกล่องนี่เพื่อเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ให้เขานะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์นี่ก็เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์สามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้คือกันนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ สืบเนื่องจากแฟนคลับหลายท่านถามมานะครับ การที่เฮาหมักจุลินทรีย์ลักษณะนี้มั่นใจได้จังไดว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ บ่เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นโทษบ่ว่าซั่นนะครับปะปนมาอยู่นี่นะครับพี่น้อง ตามที่เคยนำเสนอกันนะครับ จุลินทรีย์มีอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะครับก็ทบทวนกันแล้วเนาะ กลุ่มที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องกลุ่มที่เป็นโทษ และก็กลุ่มที่เป็นกลางๆนะครับ กลุ่มเป็นประโยชน์ก็มีประมาณ 10% กลุ่มที่เป็นโทษก็มีประมาณ 10%ส่วนกลุ่มที่เป็นกลางๆ กลุ่มเสยกลุ่มซื่อๆกลุ่มฉวยโอกาสนั่นก็มีถึง 80% นะครับพี่น้องในการหมักลักษณะนี้นะครับ การหมักลักษณะนี้มีกากน้ำตาลเป็นอาหารนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งหมักโดยบ่ได้ใส่หัวเชื้อเด้อพี่น้องเด้อไม่มีพอดอสองใส่บ่มีจุลินทรีย์นอกกล้วยนอกเกลือหยังใส่เลย ซับเอาตั้งแต่หยวกกล้วยกับกากน้ำตาลใส่กัน โดยอาศัย <coughs> จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในหยวกกล้วยเนี่ยที่มีอยู่ในน้ำในหยวกกล้วยเนี่ยครับพี่น้อง นะครับ ให้เขา เมื่อ หมักในสภาวะที่เหมาะสม เช่น เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงไม่ต้องการอากาศเท่ากับ ปิดทับโดยวัสดุทึบแสงนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์หน้าน้ำหยวกกล้วยเขาก็จะออกมานะครับแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์นะครับ จนได้เห็นเป็นลักษณะจังซี่นะครับพี่น้องนี่เป็นฝ้าขาวๆนี่นะครับ ซึ่งลักษณะนี้ครับก็จะประกอบไปด้วย จุลินทรีย์กลุ่มที่ผลิตแอลกอฮอล์นะครับพี่น้องจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสลายกากน้ำตาล แล้วก็ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุอื่นๆนะครับอย่างเช่นหยวกกล้วยนี่แหละครับพี่น้อง ยีสต์กับผลิตแอลกอฮอล์เนาะพี่น้องเนาะแอลกอฮอล์ก็มาย่อยเอาหยวกกล้วยนี่อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง นะครับ บางท่านก็บอกว่ามันสิบ่มีตัวอื่นปนมาบ่นะครับในกฎของธรรมชาติมันก็บอกอยู่แล้วว่า ถ้ามีดีนะครับ ถ้ามีจุลินทรีย์กลุ่มดีเยอะนะครับ กลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์ร้ายๆ ก็จะบ่สามารถแพร่งฤทธิ์ได้ หรือจะบ่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> เฮาใส่กฎนี่ใส่สูตรนี่ควบคุมนะครับพี่น้องในลักษณะนี้นะครับ เป็นจุลินทรีย์กลุ่มดีนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับอย่างสังเกตที่เฮาฮู้กันก็ข้างหน้านี่ก็เป็นจุลินทรีย์กลุ่มต้องการอากาศ อาจจะเป็นพวกยีสต์พวก แบคทีเรีย ที่ย่อยสลายกากน้ำตาลนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ลอยอยู่เทิงส่วนอยู่ทางในนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการอากาศ อาจจะเป็นพวกแลคโตบาซิลลัสเป็นจุลินทรีย์อีก กลุ่มนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้เราก็ทราบกันดีว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์นะครับย่อยสลายอินทรีย์สารได้นะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ก็ตามสูตรที่เพิ่นบอกมาว่า ถ้าเป็นจุลินทรีย์ถ้าเป็นน้ำหมักที่มีประโยชน์นะครับ เป็นจุลินทรีย์กลุ่มดีนะครับ ลักษณะสีของน้ำหมัก หรือแม้แต่กลิ่น นะครับพี่น้องจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆหอมเปรี้ยวๆอันเปรี้ยวๆนี่เกิดจากกรดที่จุลินทรีย์สร้างขึ้นนี่แหละกรดอินทรีย์นะครับ เพื่อมาย่อยไอ้หยวกกล้วยเท่านึงนะครับ <coughs> แม้ว่าเขาจะบ่มีเครื่องวัดเครื่องตรวจเครื่องหยังคือจังห้องแลบเพิ่นนะครับพี่น้องแต่เขาก็มั่นใจนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ใส่มาแล้วกับบ่มีผลกับต้นไม้บ่มีผลเสียกับต้นไม้นะครับ มีแต่ผลดี อีกอย่างหนึ่งการเฮามักลักษณะนี้นะครับ ถ้าเฮามักเอาจุลินทรีย์เฮาก็สามารถนำจุลินทรีย์มาลดในกองปุ๋ยเฮาได้เลยนะครับพี่น้องหรือถ้าเฮาอยากได้ปุ๋ยจากหยวกกล้วยนะเฮาก็มักต่อๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งปริมาณจุลินทรีย์ซุมนี้ลดลงนะครับกิจกรรมของจุลินทรีย์ลดลงเหลือแต่น้ำหมักเนี่ยนะครับพี่น้องวัตถุดิบก็ย่อยสลายไปแล้วบ่อยู่ในรูปของหยวกกล้วยอีกต่อไปแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้นะครับพี่น้องนะครับ <coughs> นะครับ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อาจจะมีหลายกลุ่มหลายตัวอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> ส่วนกลุ่มที่บ่เป็นประโยชน์นะครับ เมื่อจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์มีหลายกว่าแน่นอนก็จะต้องไปคมซุมนั้นไปหงำซุมนั้นไว้บ่ให้เจริญเติบโตขึ้นมาได้เว้นเสียแต่ว่าจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์เบิดสภาพไปเบิดล่ะนะครับจุลินทรีย์ซุ่มบ่เป็นประโยชน์ซุ่มจุลินทรีย์เชื้อโรคจุลินทรีย์เชื้อราต่างๆก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมาแทน เมื่อถึงขั้นนั้นนะครับก็หมายความว่าน้ำหมักเฮามันเสียเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีกลิ่นบูดกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นแล้วก็มีสีผิดแผกไปจากปกติ อาจจะเป็นสีเขียวสีแหล่สีหยังก็ว่าไปนะครับ มีกลิ่นเหม็นนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าเหม็นเหม็นเน่าเน่าบูดบูด ก็ให้สันนิษฐานไว้เลยว่านั่นก็คือเป็นเสื้อที่บ่อย่างดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ก็บ่ได้หมายความว่าเหม็นบ่ดีเด้ <coughs> บางอย่างเหม็นก็ดีอยู่ <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้องเนาะเหม็นดีนะครับ เดี๋ยวก็จะชอบทุ่งเตรียมน้ำสะอาดมากะละมังหนึ่ง จะเอา จุลินทรีย์อันนี้ละ ผสมไปจักสองขันแล้วก็หดในกองปุ๋ยเฮานะครับพี่น้องเพื่อ เพิ่มการเร่งการย่อยสลายนะครับ ที่จริงความชื้นในกองปุ๋ยนี่ได้เยอะแหละแต่ว่าจะหดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับอ้าวนี่ยับไปก่อน นะครับเมื่อผสมแล้วน้ำก็จะได้สีประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ลดไปเลย กับบัว หดน้ำจังเฮียใส่บ่เห็นอ่ะจังสีละคือลด นะครับพี่น้อง นะครับ เพื่อเร่งการย่อยสลายอีกนะครับนี่แหละเป็นการใส่จุลินทรีย์ครั้งแรกพี่น้องนะครับจาก การหมักมาเฮากับบ่มีหัวเสือหยังนะครับหมักธรรมดาหมักง่ายๆหมักแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง เมื่อหดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ คลุมด้วยพลาสติกทึบแสงนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์เขาทำงานอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เอา มื้อนี้ก็เอาพ่อพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งกองปุ๋ย พร้อมกับมาไขข้อข้องใจที่ว่าเฮาหมักลักษณะที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาให้เบิ่งนี่ เฮาจะได้เชื้อดีหรือเชื้อร้ายว่าซั่นนะครับ พี่น้อง ที่จริงนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ถ้าหากจะให้มั่นใจจริงๆว่าได้เชื้อดีที่เขาคัดมาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องเป็นของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่เขาเจ้ามีการคัดแยกหมวดหมู่เรียบร้อย เช่น พด.1 ย่อยกองปุ๋ยหมัก พด.2 ย่อยปุ๋ยอินทรีย์น้ำ พด.3 เพิ่ม <coughs> ไตรโคเดอร์มาในปุ๋ยหมัก ไปลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง เขาเจ้าแยกกันมาแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ก็จะเฮ็ดให้พี่น้องมั่นใจและก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หรือเป็นของบริษัทที่เขาเจ้าผลิตขึ้นมาแบบได้มาตรฐาน อย่างเช่นเป็นบริษัทของ EM จังซี้นะครับ พี่น้อง จะเป็นหัวเชื้อที่เขาผ่านการคัดด้วยนักวิชาการนักชีววิทยาของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถแยกแยะอันคัดมาเรียบร้อย ซุมจุลินทรีย์ซั่วเคลียร์ถิ่ม เอาแต่ซุมดีๆมาโฮมกันไว้ ให้กลายเป็นหัวเชื้อ EM ลักษณะนี้นะครับ ก็ดีคือกัน แต่เฮาก็ต้องเสียเงินซื้อ แต่ที่สะดวกที่สุด ง่ายที่สุด <coughs> แต่ที่ประหยัดที่สุด อาจจะบ่สะดวกเท่าใด <laughs> ที่ประหยัดที่สุดก็คือสารเร่งซูเปอร์บรรดา พด. ต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ พี่น้องนะครับ มีโอกาสก็ไปขอมาไว้นะครับ เพื่อใส่เฮ็ดปุ๋ย ตัวนี้แจกฟรีนะครับ พี่น้อง แจกฟรีนะครับ หรือท่านใดพอมีสตุ้งสตางค์ พอมีหมากเนี่ยก็อาจจะซื้อจุลินทรีย์จากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ พี่น้อง จากบริษัทที่น่าเชื่อถือที่เขาเจ้าวิจัยวิเคราะห์พัฒนาจุลินทรีย์โดยตรงมาใส่ก็ดีขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ หรือถ้าบ่มีอีหลี พัฒนาที่ดินก็ขอบ่ได้ สิซื้อนำบริษัทใหญ่ๆก็บ่มีเงินเนี่ยก็หมักเอาคือขวัญใจชาวทุ่งว่านี่แหละ หาวัสดุที่ปลอดโรคนะครับ วัสดุที่ปลอดเชื้อ วัสดุที่สะอาด เช่น ต้นกล้วยที่สมบูรณ์แข็งแรง หน่อกล้วยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พี่น้อง เศษผักเศษหยังที่มั่นใจว่าไม่มีสารฆ่าแมลง บ่มีโรคมีหยัง มาหมักกับกากน้ำตาลนะครับ พี่น้อง แล้วก็ปล่อยให้จุลินทรีย์ในธรรมชาติย่อยสลายก็ได้คือกันนะครับ คุณภาพก็บ่ลื่นกันนะครับ พี่น้อง คุณภาพก็บ่ต่างกันนะครับ พี่น้องนะครับ เอา อันนี้เป็นวิธีที่ขวัญใจชาวทุ่งแนะนำพี่น้องเนาะนะครับ แต่ถ้าอยากให้มั่นใจ อยากให้มาตรฐานเนี่ยก็พุ้นแล้ว หม่องที่เขาผลิตโดยมาตรฐานพุ้นละ บ่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชน ที่เขามีนักวิเคราะห์วิจัย นักชีววิทยา เขาคัดสายพันธุ์เรียบร้อย สำหรับจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ หรือบ่ซั้นก็ของกรมพัฒนาที่ดิน หรือจุลินทรีย์ที่กรมส่งเสริม กรมวิชาการทางการเกษตรนี่ครับ เพิ่นแนะนำก็จะดีนะครับพี่น้อง ใครก็หามางมซาวเอาอยู่ แต่ก็ถ้าจะงมซาวจริงๆก็ต้องงมซาวด้วยประสบการณ์ ด้วยความรู้นะครับพี่น้อง ด้วยความรู้ ด้วยประสบการณ์ ด้วยความเข้าใจ บ่แม่นซาวยุ่งซาวใหญ่ จากเอาหยังหมักใส่กันมุ่นเอเล่สุดท้ายกลายเป็นเชื้อโรคต้นไม้เซ็ตบักกองดองกับบ่แม่นนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ <coughs> คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจครับ ขวัญใจชาวทุ่งคือเก่านะครับ พาพี่น้องมาพลิกปีนกองปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์หมักหดเพื่อเพิ่มเร่งการย่อยสลายของเขานะครับพี่น้องนะครับ เมื่อมันเป็นเรียบร้อยแล้วจะเอาไปผสมกับดินปลูก เอาไปผสมดินถุงพร้อมปลูกนะครับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่อุดหนุนดินถุงพร้อมปลูกของขวัญใจชาวทุ่งไป ก็มั่นใจว่าได้ดินถุงที่มีคุณภาพนะครับ มีส่วนผสมของใบก้ามปูหมักที่ผ่านการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เอาโฆษณาจักหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์น้องใหม่พี่น้องนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับพี่น้อง พุ้นละ อยู่โคกหนองนาพุ้นละ กำลังผลิตนะครับพี่น้องนะครับ ก็มีออเดอร์จองเข้ามาเรื่อยๆ ก็ลองเบิ่งนะครับ <coughs> หลังจากใส่แล้ว ขวัญใจชาวทุ่ง <coughs> กับทีมงานก็จะออกติดตามผลการนำไปใส่ว่าเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง เราจะได้ทำเป็นวิดีโอให้พี่ให้น้องว่าปุ๋ยที่เฮาผลิตขึ้นมานั้น หรือวัสดุปรับปรุงดินที่เฮาผลิตขึ้นมานั้น มีประโยชน์จริงบ่ ได้ผลจริงบ่นะครับ จะมาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง รับรองว่าบ่มีหน้าม้าแน่นอนนะครับ ใส่จริง งามจริง ว่าไปตามความจริง งามก็คืองาม บ่งามก็คือบ่งาม ดีก็คือดี บ่ดีก็คือบ่ดี บ่มีย้อมแมวย้อมหมูนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ